ใช้รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
สวัสดีครับ ได้เวลาเจาะยูโรกับบิ๊กจ๊ะครับ คืนนี้จะเป็น 2 คู่แรกของรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วนะครับ คู่แรกต้องบอกว่าเป็นคู่เอกเลยครับ เจ้าภาพเยอรมนีจะพบกับสเปนในขณะที่คู่หนึ่งก็ต้องบอกว่าน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ฝรั่งเศสจะพบโปรตุเกสเรามาดูความพร้อมของ 2 ทีมที่กำลังจะเจอกันคู่แรกนี้ก่อนเลยนะครับ เยอรมันกับสเปนครับ เริ่มทางฝั่งเจ้าภาพเยอรมนีครับพลพรรคอินซิเล็กเยอรมนีในรอบ 16 ทีม พวกเขาเอาชนะเดนมาร์กมาได้2-0ครับยูเลียนนาเกลสมันเจ้าหน้าใหญ่ของเยอรมันจะได้โจนาธานทาพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือกในแนวรับ ขณะที่ตำแหน่งอื่นๆฟอเรนเวียสที่หลุดเป็นตัวสำรองในเกมรอบ 16 ทีมที่พบกับเดนมาร์กมีโอกาสจะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมนี้ โดยจะทำเกมรุกร่วมกับอิลคายกุรกันจามามูเซล่าและคายฮาวัตส์ส่วนแดนกลางโทนี่โครสก็ยืนคู่กับโรเบิร์ตอันดริชเหมือนเดิมทั้งฝั่งสเปนของกุนซือลุยส์เดลาฟูเอนเต้ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับ 4 นัดในยูโร 2024 พวกเขาชนะรวดยิงคู่แข่งไป 9 ประตูเสียเพียง 1 ประตูส่วนเยอรมันเนี่ย 4 นัดจากรอบแรกถึงรอบ 16 ทีมก็ยิงได้ 10 ประตูแล้วก็เสีย 2 ครับ ในส่วนของสเปนเนี่ยประตูที่เสียไปลูกเดียวยังเป็นการทำเข้าประตูตัวเองด้วยนะครับก็คือในเกมที่ชนะจอร์เจีย 4-1 นั่นเอง การจัดทีมในคืนนี้คาดว่าเดลาฟูเอนเต้น่าจะยึด 11 ตัวจริงจากเกมที่ชนะจอร์เจียสวยหรูตัวหลักอย่างไล่ตั้งแต่หลังไปหน้าเลยนะครับผู้รักษาประตูอูไนซิมอนกองหลังดานี่คาบาคาวมาร์คูกูเรยาแดนกลางเปดรีโรดี้ฟาเบียนรุยส์กัปตันทีมอับโรโมราต้าหัวหอกแล้วก็2ดาวรุ่ง ในแนวรุกอย่างลามินยามาลกับนิโกวิลเลียมส์พร้อมลงสนามทั้งหมดครับการเจอกันระหว่างเยอรมนีกับสเปนอย่างเป็นทางการ 5 ครั้งหลังสุดสถิติน่าสนใจมากนะครับสเปนทำได้ดีกว่าเป็นฝ่ายชนะไปได้ 3 ครั้งและเสมอกัน 2 ครั้งนั่นหมายถึงว่าเยอรมนีเอาชนะสเปนไม่ได้เลยในการเจอ 5 ครั้งหลังสุดแต่มีสถิติหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสเปนไม่เคยเอาชนะชาติที่เป็นเจ้าภาพในรอบน็อกเอาท์ของฟุตบอลยูโรหรือฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เลยใน 9 ครั้งหลังสุดหรือนับตั้งแต่ปี 1934 เป็นต้นมาก็คือตั้งแต่ 90 ปีที่แล้วนะครับเกมระหว่างเยอรมันกับสเปนจะเตะเป็นคู่แรกคืนนี้ตรงกับบ้านเรา 5 ทุ่มครับ เดี๋ยวจบจากช่วงของเจาะยูโรกับบิ๊กจ๊ะเรามาเจอกันอีกครั้งนะครับทางออนไลน์เจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะเรามาดูอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับฝรั่งเศสพบกับโปรตุเกสตอนนี้ สวัสดีครับได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับเมื่อสักครู่เราเจอกันหน้าจอช่อง3นะครับเจาะยูโรกับบิ๊กจ๊ะได้พูดถึงคู่แรกของรอบก่อนรองชนะเลิศยูโร 2024 ที่จะเตะบ้านเราตรงกับเวลาของบ้านเราใน5ทุ่มนะครับถือเป็นคู่เอกเลยครับเจ้าภาพเยอรมนีจะพบกับสเปนอย่างที่ได้รายงานไปแล้วนะครับเจอกัน5ครั้งหลังสุดไม่น่าเชื่อนะครับว่า เยอรมันชนะสเปนไม่ได้เลยสเปนเป็นทีมที่มีผลงานดีกว่าเยอรมันแต่สถิติหนึ่งที่คนเป็นแฟนสเปนอดเป็นห่วงไม่ได้ก็คือสเปนในรอบน็อกเอาท์ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูโรหรือฟุตบอลโลกเนี่ยสเปนไม่ชนะเจ้าภาพมาเลย9ครั้งหลังสุดเนี่ยย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1934 คือ 90 ปีที่แล้ว 1934 นี่คือฟุตบอลโลกครั้งที่2นะครับว่าฟุตบอลโลกครั้งแรกเนี่ย1930 สเปนเจอเจ้าภาพทีไรเนี่ย ตัวเองโดนน็อกแพ้ตลอดต้องดูว่าคืนนี้สเปนจะทำลายอาถรรพ์นี้ได้หรือเปล่าหรือว่าอาถรรพ์จะยังคงอยู่และเยอรมันผ่านสเปนเข้าไปได้นะครับ Opta Analysis เนี่ยได้มีการประเมินแล้วก็วิเคราะห์ออกมาว่าสเปนมีโอกาสชนะมากกว่านิดนึงคือ 52 ต่อ 48% เดี๋ยวรอดูว่าผลมันจะเป็นอย่างไรเพราะว่าแทบจะ 50-50 ก็ว่าได้ในขณะที่อีกคู่หนึ่งจะเล่นเป็นคู่ที่2ของคืนนี้ตรงกับบ้านเราก็คือตี 2นะครับฝรั่งเศสกับโปรตุเกสครับฝรั่งเศสก็ถูกมองว่ามีโอกาสจะชนะมากกว่านิดหน่อยนะครับ 54-46% จาก Opta Analysis เรามาดูความพร้อมของพลพรรคตราไก่กับโปรตุเกสในคืนนี้กันนะครับเริ่มกันที่ทางฝั่งฝรั่งเศสนี่ครับ เริ่มกันที่โปรตุเกสก่อนละกันเพราะโปรตุเกสนี่เป็นแชมป์เมื่อปี 2016 นะครับโดยจะว่าไปโปรตุเกสกับฝรั่งเศสเนี่ยคือ2ทีมคู่ชิงฟุตบอลยูโรปี 2016 ซึ่งครั้งนั้นฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพเจอกันในรอบชิงที่สตาดเดอฟรองซ์และกลายเป็นโปรตุเกสชนะฝรั่งเศสไป1-0 โปรตุเกสเข้ารอบก่อนรองมาด้วยการชนะจุดโทษสโลวาเกีย 3-0 เรียกว่าหืดจับสุดๆเลยครับหลังจาก 90 นาที 120 นาทีเสมอ 0-0 ต้องไปโดนจุดโทษชี้ขาดแต่ไปเก่งเอาตรงนั้นนะครับเพราะว่า3 คนของโปรตุเกสทั้งคริสเตียโนโรนัลโดบรูโน่แฟร์นันเดสแล้วก็แบร์โนซิวายิงเข้าทั้งหมดส่วน3 คนของสโลวาเกียยิงไม่เข้าเลยเป็นเพราะว่าผู้รักษาประตูของโปรตุเกสเดียโก้คอสตาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ครับยิงไปทางไหนพุ่งไปทางนั้นเซฟได้หมดทั้ง3ลูกโปรตุเกสก็เลยเอาตัวรอดเข้ามาถึงรอบนี้โรนัลโดที่หลังจากยิงจุดโทษนาที 105 ในเกมนั้นไม่เข้าโอ้ยร้องห่มร้องไห้ หนักเลยนะครับแต่หลังจากนั้นก็ยิ้มออกพอทีมชนะจุดโทษ โรเบโต มาร์ติเนสกุนซือชาวสเปนของโปรตุเกสน่าจะยึด 11 ตัวจริงชุดเดิมครับก็นำโดยผู้รักษาประตูซุปเปอร์ฮีโร่จากรอบที่ผ่านมาเดียโก้คอสตาที่เซฟ 3 จุดโทษนั่นเองที่สำคัญคือก่อนครบ 120 นาที100 นาที 115 เนี่ยเบนจามินเชสโกดาวยิงของสโลวาเกียยังหลุดเดี่ยวเข้าไปถ้าไม่ได้ดิโก้คอสตาออกมาเซฟ จังหวะนั้นไว้ได้นี่ก็อาจจะอกหักตั้งแต่ตรงนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดียโก้คอสตานี่ต้องบอกว่า super save จริงๆครับนอกจากคอสตาแล้วนะครับกองหลังอย่างชาวคอนโซโลรูเบนดิอาสจอมเก๋าอย่างเปเป้ไปจนถึงนูโน่เมนเดสในแดนกลางชาวปาลินญาวิตินญาบรูโน่เฟร์นันเดสไปจนถึงแบร์นาโดซิวาและในแนวรุกอย่างราฟาเอลเลอาและโดยเฉพาะกัปตันทีมคริสเตียโนโรนัลโดที่ 4 นัดในยูโรครั้งนี้ยังยิงประตูไม่ได้เลยนะครับขนาดมีโอกาสยิงประตูนาที 105 ในเกมกับสโลวาเกียก็ยิงไปโดนยานออฟลักเซฟไว้ได้อีกก็เลยทำให้เขาร้องไห้นั่นเองครับแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าราฟาเอลเลอาที่ถือว่าผลงานต่ำกว่ามาตรฐานอาจจะหลุดเป็นตัวสำรองเลอาเนี่ยในรอบ 16 ทีมสุดท้ายถือว่าเล่นได้ดีขึ้นมากว่า 3 นัดในรอบแรกนะครับมาดูทางฝั่งฝรั่งเศสกันบ้างครับกุนซือเดดิเยเดชองของทีมตราไก่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็หืดจับเหมือนกันนะครับกว่าจะเฉือนชนะเบลเยียมได้1-0 ได้ประตูชัยก่อนเวลา 5 นาทีแถมไม่ได้ยิงเองด้วยเป็นยานฟาตงเกนสกัดบอลผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองไปสภาพทีมตราไก่จะหมดสิทธิ์ใช้งานอาเดรียงราบิโอที่ติดโทษแบนรวมถึงคิงสเลโกมันที่ไปเฝ้าภรรยาคลอดลูกครับแต่ตำแหน่งอื่นๆก็ไม่มีปัญหานะครับตัวหลักอย่างวิลเลียมซาลิบาเอ็นโกโลกองเต้ออเลเรงชัวเมนี่อองตวนกริสมันไปจนถึงกัปตันทีมเคลียนเอ็มบัปเป้พร้อมลงสนามเอ็มบัปเป้เพิ่งจะยิงประตูให้ฝรั่งเศสไปได้ลูกเดียวจากจุดโทษด้วยนะครับฝรั่งเศสไม่น่าเชื่อนะครับ4 นัดตั้งแต่รอบแรกถึงรอบ 16 ทีมยิงคู่แข่งได้ 3 ลูกแถม 2 ใน 3 ลูกเป็นคู่แข่งทำเข้าประตูตัวเองทั้งในเกมชนะออสเตรียกับเบลเยียมนั่นเองก็ต้องถือว่าจังหวะจบสกอร์ฝืดมากหลายคนมองไปที่หน้ากากที่เคลียนเอ็มบัปเป้ใส่ลงสนามใน 2 นัดหลังเนี่ยมันทำให้การมองเห็นเนี่ยมันลดลงไปหรือเปล่านะครับปรับเรดาร์ไม่ค่อยดีเลยมักจะยิงออกนอกกรอบไปตลอดเดี๋ยวต้องรอดูว่าคืนนี้เอ็มบัปเป้จะแผลงฤทธิ์ได้หรือเปล่า รวมถึงโรนัลโดด้วยนะครับจะทำประตูในยูโรได้หรือเปล่าฝรั่งเศสกับโปรตุเกสเนี่ยเจอกันครั้งล่าสุดในรอบแบ่งกลุ่มของยูโร 2020 ครั้งนั้นเสมอกันไป 2-2 โดยคนทำ2ประตูให้โปรตุเกสครั้งนั้นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดครับ โปรตุเกสกับฝรั่งเศสก็จะเตะเป็นคู่ที่ 2 ตรงกับเวลาของบ้านเราตี 2ตรงส่วนคู่แรกก็ 5 ทุ่มนะครับสเปนกับเยอรมนี พูดถึงสเปนกับเยอรมนีเนี่ยนี่ก็เคยเป็นคู่ชิงกันมาแล้วเมื่อยูโร 2008 ซึ่งครั้งนั้นสเปนชนะเยอรมนีได้1-0 ครั้งนั้นเนี่ยเฟร์นันโด ตอเรสนะครับเป็นฮีโร่ของทีมกระทิงดุดูคืนนี้โอ้โห ผมว่า 50-50 เนี่ยโอกาสแพ้ชนะพอกันจริงครับสำหรับเยอรมนีกับสเปนนะครับคราวนี้จากเรื่องของยูโรมาต่อกันที่ผลงานของนักตบลูกยางสาวไทยเรากันบ้างครับในรายการชิงชนะเลิศแห่งเอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับแข่งกันที่เมืองเจียงเหมินสาธารณรัฐประชาชนจีนครับวันนี้เป็นการแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับแต่ยังเป็นการแบ่งกลุ่มนะครับแข่งแบบพบกันหมดแต่ทีมที่เจอกันในรอบแรกจะยึดผลการแข่งขันเดิมไม่ต้องแข่งใหม่ก็เหมือนเวลาทีมชาติชุดใหญ่แข่งนะครับ
巴拿他的快球打中。
ทีมไทยเราอันดับ1 ของกลุ่ม
泰国队挑战一个球落在界内。
C ครับเข้ารอบมาอยู่ในกลุ่ม E พบกับคาซัคสถานอันดับ2ของกลุ่ม A ปรากฏว่าทีมนักตบลูกยางสาวไทยชุด U20 ที่มีเฟิร์นวริศราศรีทานเลิศกับเนยกนกพรแสงทอง
泰国队的反击，
2กำลังสำคัญในทีมชุดนี้ที่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่ทั้งซีเกมส์และเนชั่นส์ลีกมาแล้วนะครับก็นำทัพในทีมชุดนี้เอาชนะคาซัคสถานไปได้สวยหรู3เซตรวดเลยครับ
马拉特亚。
25-17 25-16 และ
这样，泰国队25比17、25比16、25比16，
25-16 นัดสุดท้ายพรุ่งนี้เราจะพบกับจีนเพื่อแย่งแชมป์กลุ่มเจอเจ้าภาพจีนก็หนัก
3 比0 战胜了哈萨克斯坦队。恭喜泰国队获得本场比赛的胜利，
แน่นอนครับ ปิดท้ายเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะที่ความพร้อมการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมวยปล้ำเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย
也感。
2024 รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีและ 20 ปี รายการ Asian Wrestling Championship 2024 คุณวิสุทธ์ตั้งวาริธรนายกสมาคมกีฬามวยปล้ำแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่ารายการนี้ประเทศไทยได้รับความไว้วางใจจากสหพันธ์มวยปล้ำโลกและสหพันธ์มวยปล้ำแห่งเอเชียให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในระหว่างวันที่ 16-24 กรกฎาคมที่แปซิฟิกฮอลล์ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชาจังหวัดชลบุรีโดยมีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันถึง 567 คนจาก 25 ประเทศและเป็นนักกีฬาไทยจำนวน 60 คนด้วยครับ การแข่งขันมวยปล้ำอย่างนี้เขาเรียกว่ามีกฎกติกาที่เรียกว่าชัดเจนนะครับก็ต้องปล้ำอยู่ในกฎกติกาไม่ได้เหมือนมวยปล้ำที่เราดูอะไรของหลายๆสถาบันที่แบบว่ามีโอ้โหเลือดตกยางออกมีเก้าอี้ฟาดอะไรกันอย่างนั้นไม่ใช่นะครับในมวยปล้ำอย่างนี้มีกฎกติกาที่เรียกว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นแน่นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับนักมวยปล้ำของไทยเราครับทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วเจอกันในเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับก็แน่นอนครับว่ารวมเจาะยูโรกับบิ๊กจ๊ะแล้วก็ต่อด้วยเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะเลยนะครับทางหน้าจอช่อง3แล้วก็ชมทางออนไลน์ได้เช่นกันครับวันนี้ผมและทีมงานลาไปเลยสวัสดีครับ